สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พวกเราเป็นแกนนำนักเรียนโรงเรียนเด็กไทยฟันดีอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช และขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอละครปาฐนาฎเรื่องเจ้ายักษ์ปากเหม็นนิทานฟอฟัน ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ครับได้
เด็กชายไข่แดงและเด็กหญิงไข่ดาวเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองอาศัยกับคุณพ่อคุณแม่ในบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์หลังรับประทานอาหารเช้าเสร็จไข่แดงและไข่ดาว ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวสวนสนุกสวนสนุกมีเครื่องเล่นมากมาย ทั้งชิงช้าสวรรค์
เย้
ไข่แดงและไข่ดาวก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน จนตกเที่ยง ไข่แดงและไข่ดาว ก็นำอาหารที่เตรียมมาไปนั่งกินบนเรือ แล้วทั้งสองก็เผลอหลับไป ในขณะที่ทั้งสองเผลอหลับไปนั้น กระแสน้ำก็พัดพาเรือไปเรื่อยๆ จนถึงป่ามหัศจรรย์ แล้วทั้งสองก็ตื่นขึ้น ไข่ดาวถามไข่แดงว่า
พี่ไข่แดงที่นี่ที่ไหนกัน
ไข่แดงยังไม่ทันได้ตอบ ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันตกน้ำ
ไข่แดงและไข่ดาวก็มองหันไปตามเสียง ก็เห็นกระต่ายกำลังจมน้ำ
อุ๊ยเจ้ากระต่ายจมน้ำนี่รีบไปช่วยเร็วเข้า
ไข่แดงและไข่ดาวก็ยื่นไม้พายเจ้ากระต่ายจับ และดึงเจ้ากระต่ายขึ้นมาบนเรือ เจ้ากระต่ายบอกว่า
ที่นี่เป็นป่ามหัศจรรย์ทั้งสัตว์และต้นไม้ที่นี่พูดได้ และยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
สวัสดีจ้า ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ ฉันสามารถออกดอกและผล และสามารถให้ความร่มเงาแก่ป่าแห่งนี้ได้
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของเธอ ฉันขอมอบถุงพิเศษให้กับเธอสองคน ไม่ว่าเธอจะต้องการได้อะไร เพียงแต่เธอนึกในใจ แล้วเอามือล้วงในถุง เธอก็จะได้สิ่งนั้นทันที
เจ้าต่ายพูดจบก็วิ่งลงจากเรือ ไข่แดงและไข่ดาวก็เดินเข้ามาในป่ามหัศจรรย์
เอ๊ะน้องไก่ดาวรู้สึกว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า
นั่นน่ะสิพี่ไข่แดง
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกจ้า เจ้ายักษ์กำแพงกำลังเดินมาต่างหาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยน้องไก่ดาวหนีกันเถอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้าฉันเป็นยักษ์ใจดีฉันชื่อกำแพงจ้ามานี่สิแต่ฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวปราสาทของฉัน
พี่ไข่แดงได้กินอะไรเหม็นๆไหมจ๊ะ
กลิ่นปากของฉันนี่นะจ้าไม่รู้จะจำอะไรดี
ก็แปรงฟันสิฟันจะได้สะอาดจะได้ไม่มีกลิ่นปากเอ๊ะและเราจะแปรงสีฟันยาสีฟันจากที่ไหนให้เจ้ายักษ์เล่า
อ๋อ ก็เอาจากถุงวิเศษยังไงล่ะ
ไข่แดงและไข่ดาวเขาต้องขอแปรงยาสีฟันจากถุงวิเศษและหยิบแปรงยาสีฟันออกมา แล้วยื่นเจ้ายักษ์กำแพง และไข่ดาวก็สอนให้เจ้ายักษ์กำแพงแปรงฟัน
ต้องแปรงฟันอย่างนี้นะจ๊ะฟันบนขยับปัดลงข้างล่างฟันล่างขยับปัดขึ้นข้างบนถ้าเป็นเด็กอย่างฉันแล้วก็จะต้องถูฟันแบบไปมาโดยเฉพาะก่อนเข้านอนต้องแปรงฟันให้หมดทุกซี่เพราะเวลากลางวันเรากินอาหารอาหารก็จะติดตามซอกฟัน
แปรงฟันข้างในด้วยอย่าแปรงแต่ฟันข้างหน้า
ในช่วงเวลากลางวันเรากินอาหารอาหารก็จะติดตามซอกฟัน วิธีการแปรงฟันมีดังนี้นะคะ
ฟันบนให้ปัดลงข้างล่าง ฟันล่างไปข้างบน ฟันบนให้ปัดลงข้างล่าง ฟันล่างไปข้างบน ส่วนลิ้นจะต้องถูกไปนะ แปรงฟันตั้ง1 ชั่วโมงแล้วยังไม่หมดกลิ่นปากสักที
นั่นน่ะสิพี่ไข่แดงเจ้ายักษ์กำแพงแปรงฟันตั้งนานแล้วนะ
นึกออกแล้วแปรงอันนี้เล็กเกินไปเจ้ายักษ์ตัวโตต้องใช้แปรงอันใหญ่
ใช่เราตัวเล็กเราต้องใช้แปรงของเด็ก
ไข่แดงและไข่ดาวก็นึกขอแปรงยาสีฟันอันใหญ่และหยิบแปรงยาสีฟันอันใหญ่ออกมาจากถุงวิเศษแล้วยื่นให้เจ้ายักษ์กำแพง เจ้ายักษ์กำแพงก็แปรงฟันแค่3 นาทีก็เสร็จสะอาดหมดทั้งปาก
สดชื่นจังเลยไม่มีกลิ่นปากอีกต่อไปแล้ว
เจ้ายักษ์กำแพงก็พาไข่แดงและไข่ดาวไปที่ตู้เก็บสมบัติ ตู้เก็บสมบัติมีลูกกวาดช็อกโกแลตมากมาย
หยิบกินตามสบายเลยนะ
คุณหมอฟันบอกว่าเวลากินอาหารกินขนมเสร็จต้องแปรงฟันด้วย
ใช่แล้วถ้าไม่แปรงฟันฟันจะผุฟันอาจจะหลอได้
รู้เลยล่ะ ต่อไปนี้ ฉันจะแปรงฟันทุกครั้งเลยทานอาหารและก่อนเข้านอนด้วย
ไข่แดงและไข่ดาวก็เล่นกับเจ้ายักษ์กำแพงอย่างสนุกสนาน จนตกเย็นไข่แดงและไข่ดาวก็บอกลาเจ้ายักษ์กำแพง
เราสองคนกลับบ้านก่อนและจะมาเยี่ยมเธอใหม่
ฉันจะคิดถึงเธอ
เวลาแปรงฟันฉันก็จะคิดถึงพวกเธอเหมือนกัน
เจ้ายักษ์กำแพงก็เป่าลมมาที่เรือ โดยมีไข่แดงและไข่ดาวนั่งอยู่บนเรือ แล้วทั้งสองก็กลับถึงบ้านโดยปลอดภัย หนึ่งสองสาม ลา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  ลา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 ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ไม่อยากฟันดำไม่อยากฟันหลอก็ต้องแปรงฟัน อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มและชื่นบาน มาเรามาแปรงฟันกันเถอะเช้าก็แปรงเย็นก็แปรงฟันสะอาดดี ทุกทุกซี่ทุกทุกวันฟันสะอาดจัง หรือจะแปรงทุกครั้งหลังจากทานอาหาร ฟันจะไม่ผุแน่นอน ลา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  ลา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 ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ไม่อยากฟันดำไม่อยากฟันหลอก็ต้องแปรงฟัน อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มและชื่นบาน มาเรามาแปรงฟันกันเถอะเช้าก็แปรงเย็นก็แปรงฟันสะอาดดี ทุกทุกซี่ทุกทุกวันฟันสะอาดจัง หรือจะแปรงทุกครั้งหลังจากทานอาหาร ฟันจะไม่ผุแน่นอน ครับสำหรับละครปาฐนาฎเรื่องเจ้ายักษ์ปากเหม็นนิทานฟอฟันของพวกเราแกนนำนักเรียน โรงเรียนเด็กไทยฟันดีก็มีเพียงแค่นี้นะครับ และสำหรับวันนี้พวกเราขอลาท่านผู้มีเกียรติไปก่อน ขอบ
คุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจ